ก็คือวันนี้เฮียอู๊ดเขามาดูล้อตัวใหม่ อันนี้มันชื่อรุ่นว่าอะไรพี่
Volcano ครับ
Volcano
ครับ
ก็คือเป็นล้อตัวใหม่นะครับนี่สไตล์แบบอเมริกาใช่ป่ะแนวบึกบึนใช่ไหม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอ้ยอันนี้เงาสวยว่ะ เอออันนี้ดูเบากว่านะล้อซิ่ง อันนี้คือล้อ
ออฟโรด
ออฟโรดนี่
ครับผม
ก็หล่ออยู่นะ หล่ออยู่นะไม่กลัวหล่ออยู่แล้วมีฝาด้วยฝาแบบนี้
อ่า
ก็หล่อดีนะมียางมาด้วยป่ะ Raptor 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 ก็ใส่ Raptor ได้เลยตรงรุ่นใส่กับรุ่นอะไรก็ได้ครับมันชื่อยาง Raptor นะครับ Cosmic Tire ไซส์มีหลายไซส์อันนี้ที่เอามานี่เป็นไซส์305 55 20นะครับก็เป็นไซส์ใหญ่เลยเฮ้ยแต่ยางเขาก็ เบานะไม่หนักไม่หนักเข้าไปกี่ชั้นนะพี่
12ครับ
เข้าไป12ชั้นโอ้โหใส่คู่มันต้องใส่คู่กับล้ออันนี้ เนี่ยนะ น่าจะหล่ออ่ะเนี่ยดิ
ลองทาบเลยพี่
ลองเสียบรถเลยดีกว่า เนี่ย
อเมริกา
เออดูหล่อนะแบรนด์นี้น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วล่ะ Cosmic อ่ะ ผมจะเอามาทำตลาดให้ในอยุธยาแล้วกันเนาะเอามาใส่กับรถแล้วมันจะสวยขนาดไหนก็เดี๋ยวรอชมครับนี่เนี่ย โอเค